ท่านยังแบ่งประเทศตามเขตเลือกตั้ง ท่านยังแบ่งประเทศตามจังหวัด แล้วก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดทางจนถึงทุกวันนี้ วันนี้ก็ยังมีการชุมนุมอยู่เลยครับ จะเอาน้ำไว้เมืองนนท์จะเอาน้ำไว้กรุงเทพจะเอาน้ำไว้ปทุม ไม่ได้ครับ ท่านไม่เคยทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนวันที่ท่านเข้ามานะครับที่น้ำยังอยู่ทางเหนือเนี่ยแล้วก็ค่อยๆลงมาเนี่ย ท่านต้องอธิบายให้เข้าใจครับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนสำคัญเท่าเทียมกัน แต่การระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพ คือต้องระบายไปตามทางน้ำธรรมชาติและระบบชลประทานที่เรามีอยู่ให้มากที่สุดครับ พวกกระผมต้องการได้ยินท่านบอกกับประชาชนว่าทางที่จะทำให้น้ำลงทะเลเร็วที่สุดที่เขาทำกันมาทุกปีทุกปีทุกปี แบ่งไปทางตะวันตกท่าจีนตะวันออกบางปะกงส่วนหนึ่งลงมาที่เจ้าพระยาตามแม่น้ำบ้างเข้าสู่ระบบการระบายน้ำของกทมบ้างเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นต้องอธิบายตั้งแต่แรก ว่ามันมีคนที่จะต้องเดือดร้อนอย่างนี้ แล้วตัดสินใจตั้งแต่แรกว่าจะดูแลเยียวยากันอย่างไร ความผิดพลาดก็คือท่านปล่อยคนที่ให้ความสำคัญของแต่ละพื้นที่มาต่อรองมาบริหารมาจัดการ สถานการณ์น้ำถึงเป็นอย่างนี้ไงครับ ที่คุณสาธิตอภิปราย ว่าการระบายน้ำลงสู่ทะเลไปตั้งคณะกรรมการซึ่งตัวประธานออกมาสัมภาษณ์ยอมรับในภายหลังว่าเขาอยู่สมุทรปราการเขาจึงพยายามที่จะไม่ให้น้ำเข้าสมุทรปราการ กระผมไม่ได้บอกว่าต้องให้พี่น้องสมุทรปราการรับน้ำทั้งหมดครับแต่ทางระบายโดยทางธรรมชาติจะต้องทำอย่างไรต้องทำอยู่ในระดับที่บริหารจัดการได้
ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน พวกเราไม่ปฏิเสธครับ มีทุกยุคทุกสมัย แต่ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยในขณะนี้ ได้เข้ามาสู่ระดับที่เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ต่อประเทศชาติบ้านเมือง เป็นที่ชัดเจนครับว่า มาถึงวันนี้ ตัวเลขการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งสมัยก่อนพูดกันว่า5% 10%หรือหนักสุดเคยพูดกันไปถึง20%วันนี้หอการค้าจะพูดว่า เข้าไปสู่ตัวเลขระดับ30% 40% มีการประเมินจากทางหอการค้าครับ ว่าวันนี้ตัวเลขของการทุจริตคอร์รัปชันนั้นทำให้เราสูญเสีย เงิน โดยประมาณ 235,000 ล้านต่อปี คำนวณจากเปอร์เซ็นต์การทุจริตและจำนวนเงินที่มีการลงทุนทั้งในส่วนของราชการทั้งในส่วนของรัฐวิสาหกิจ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขมหาศาลครับ มันเท่ากับโครงการปรับปรุงรถไฟทางคู่ทั้งประเทศ มันเท่ากับการสร้างรถไฟฟ้า4สายที่กำลังมีการดำเนินการอยู่ในขณะนี้ มันเป็นตัวเลขงบประมาณที่สามารถใช้ เพิ่มพื้นที่ชลประทานในประเทศนี้ได้เกือบเท่าตัว มันเป็นตัวเลขของเงินที่สามารถจ้างครู ได้อีกประมาณ1 ล้านคนครับ สภาพความรุนแรง และจำนวนเงินที่สูญเสียมหาศาลจากการทุจริตคอร์รัปชันอย่างนี้ครับ คือที่มาของวิกฤตศรัทธาที่กำลังเกิดขึ้น ปัญหานี้ ได้ทำลาย ระบบคุณธรรม และรัฐบาลโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี ที่ปล่อยปละละเลยและมีส่วนสำคัญในกระบวนการนี้ กำลังเป็นผู้ทำลายระบบนิติรัฐ นิติธรรม พึงพอใจ กับการที่ประเทศจมอยู่กับสภาพเช่นนี้เพื่อประโยชน์ทางธุรกิจ และเพื่อประโยชน์ทางการเมือง สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือสิ่งที่เป็นที่มาของการต่อต้านจากประชาชน ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ที่มีพี่น้องประชาชนเรือนล้าน ออกมาสู่ท้องถนน ผมยืนยันเลยครับ ไม่ใช่การแสดงออกเพื่อสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เป็นการแสดงออกว่าไม่ยอมรับการกระทำที่เป็นการทุจริตคอร์รัปชันและการใช้อำนาจที่ไม่ชอบ ใครก็ตามครับ พรรคไหนก็ตามสีไหนก็ตาม และปรากฏการณ์นี้ บวกกับการที่นายกรัฐมนตรีเพิกเฉย กับการประกาศ ของผู้คนในฝ่ายรัฐบาล รวมทั้งท่านประธานด้วย ว่าไม่ยอมรับอำนาจของศาล คือศาลรัฐธรรมนูญ และความพยายามก่อนหน้านี้ที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมลบล้างอำนาจของศาลที่พิพากษาในคดีทุจริตคอร์รัปชัน คือที่มาของวิกฤตศรัทธาที่กำลังลุกลามไปสู่การประท้วงในรูปแบบต่างๆในปัจจุบัน ถ้าเราปล่อยสภาวะเช่นนี้ต่อไปครับ ที่ทุกคนเริ่มบอกว่าแม้แต่รัฐบาลเองยังไม่ยอมรับอำนาจศาลไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญ สภาวะความไร้ระเบียบ ไร้กฎหมาย บ้านเมืองที่ไม่มีขื่อมีแปก็จะนำไปสู่สภาวะที่รัฐล้มเหลวครับ และความเดือดร้อนทั้งหลายก็จะตกอยู่กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ เรื่องข้าว เป็นเรื่องที่พวกกระผมก็ท้วงมาตั้งแต่วันแรก ว่านอกจากจะเป็นนโยบายที่จะทำความเสียหายให้กับประเทศชาติ โดยการเอาพี่น้องเกษตรกรชาวนามาบังหน้า จะทำให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน แบบครบวงจร แนวคิดมันผิดมาตั้งแต่ต้นครับ เราเคยถกเถียงกันตรงนี้พวกผมพูดตั้งแต่วันแรก ว่าไม่ทราบใครเป็นผู้ไร้ภูมิปัญญาเกี่ยวข้องกับกลไกทางเศรษฐกิจ จึงคิดนโยบายนี้ขึ้นมาที่คิดว่าประเทศไทย จะสามารถ ไปบังคับราคาตลาดโลกได้ เราบอกตั้งแต่ต้นว่าเป็นไปไม่ได้ เราบอกตั้งแต่ต้นว่าโครงการนี้จะนำมาสู่ความเสียหายในแง่ขีดความสามารถการแข่งขันของข้าวไทย เราบอกตั้งแต่ต้นว่าจะขาดทุนมหาศาลแต่ที่สำคัญมันไม่ใช่ขาดทุนเพื่อชาวนา มันขาดทุนเพื่อใครก็ไม่รู้ อย่างน้อยๆประมาณครึ่งหนึ่งของเงินที่มีการขาดทุน วันนี้ก็ไม่ต้องการมาเถียงแล้วครับว่าตกลงมันขาดทุนเท่าไหร่ แต่ยกเว้นรัฐบาลนะครับทุกคนเขาก็ประเมินมาถึงวันนี้เนี่ยขาดทุนไปแล้วประมาณ 400,000 ล้าน หลักเดียวที่รัฐบาลใช้ ที่บอกว่ายังไม่ได้ขาดทุนอย่างนี้คือบอกว่าถ้าข้าวยังไม่ขายยังไม่นับว่าขาดทุน แต่ท่านซื้อในราคาที่สูงกว่าตลาด40% 50% และข้าวก็เสื่อมสภาพตัวเลขที่สรุปในเรื่องของบัญชีต่างๆตัวเลขที่นักวิชาการประเมินมันสอดคล้องกันหมดครับ เหลือแต่รัฐบาลเท่านั้นที่จะยอมรับความจริงหรือไม่ 400,000 กว่าล้าน จากตัวเลขของรัฐบาลเอง เป็นผลประโยชน์ที่ไปถึงชาวนาคือ ราคาที่เขาได้รับสูงกว่าราคาตลาดเนี่ยรวมกันแล้วก็เพียงประมาณปีละ 8-9 หมื่นล้านเท่านั้น 2 ปีก็ไม่ถึง200,000 ล้าน ขาดทุน400,000 ล้านก็เป็นอย่างที่พวกกระผมกราบเรียนมาตลอด ว่าจะมีเงินครึ่งหนึ่งหรือกว่าครึ่ง ไปอยู่ในมือคนอื่น ไม่ใช่ชาวนา กฎหมายฉบับนี้ ไม่ใช่กฎหมายที่เรากำลังจะมาบอกว่า จะให้มีสิ่งเหล่านี้ หรือจะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้หรือไม่ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ โดยไม่ต้องมีกฎหมายฉบับนี้
เราไม่เห็นว่ามีความจำเป็นในการที่จะลงทุนในโครงการเหล่านี้ โดยที่รัฐบาลจะต้องอาศัยเงินกู้ทั้งหมด สิ่งที่ผมไม่สามารถที่จะเห็นด้วยในหลักการของการเสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ คือการกู้นอกระบบ
ถ้าจะให้มีความชัดเจน ควรจะอยู่ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปี เพราะฉะนั้นการกู้ในวงเงินงบประมาณปกตินั้นดำเนินการได้อยู่แล้ว และมีความชัดเจนครับ เป็นไปได้ยังไงครับ กฎหมายหน้าตาแบบนี้ครับ ดูสไลด์ที่1ครับ หน้าที่1ชื่อร่างพระราชบัญญัติหน้าที่2ครับเป็นรายละเอียดภายในนะครับหลันไปได้เลยครับ ในหน้าที่2ครับ นี่หน้าที่3ครับ และสุดท้ายครับ นี่หน้าที่4ครับ19 มาตราสั้นๆ จบ และมีบัญชีแนบท้ายครับอยู่2หน้าครับ มี3ยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ละ 350,000 ล้าน ยุทธศาสตร์ละล้านล้าน ยุทธศาสตร์ละ 590,000 ล้าน แล้วค่าแผนวางแผนงานอีก 9,000 ล้านครับ แค่นี้ครับประเทศไทยครับอยู่ในมือท่านครับ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลจะบอกว่าโครงการฉันเนี่ยละเอียด นักลงทุนดูได้ เป็นเอกสารประกอบครับ อยู่จำนวน 231 แผ่น ไอ้นี่ประเด็นสำคัญครับ เพราะมันเป็นการยัดไส้ครับ ไม่ชัดเจนครับ
มีประมาณ 15 โครงการนะคะ ที่ยังไม่ได้ดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการเลย และยังไม่ได้มีการศึกษาผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม ผลกระทบทางด้านสุขภาพ และผลกระทบที่มีต่อชุมชน 15 โครงการที่ยังไม่ได้มีการศึกษาอะไรเลยจาก 55 โครงการนี้ คิดเป็นมูลค่าวงเงินงบประมาณแล้วก็คือ 1 ล้านล้านบาท ครึ่งหนึ่งของวงเงินกู้ที่รัฐบาลขอ นั่นก็หมายความว่ารัฐบาลกำลังจะขออนุมัติจากสภาแห่งนี้ไปกู้เงินในโครงการที่ไม่รู้ว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า ทำแล้วจะเกิดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม ผลกระทบต่อสุขภาพ และผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหน